พี่จะมาซอยข้างหน้าให้บาง ยกเป็นตัวยูนะ ยก ยก ยกขึ้นไปเรื่อย หนึ่ง สอง สาม เช็ค อย่าบางมากนะ ใหม่ๆนักเรียนชอบสับลึกนะ หายหมดนะ ปึ้ง หนึ่ง สอง สาม
Strange time in my life. I took a
จำนะ พี่เนี่ย แล้วก็โค้งเป็นตัวยู หมายถึงว่าเรายกเป็นตัวยูนะครับ ใช้ด้านห่างนะ ทำไมถึงใช้ด้านห่าง ด้านถี่มันจะออกเยอะ ด้านห่างจะออกน้อย สับให้ไม่ให้มันเป็นรูปกะลาครอบเมื่อกี้เห็นไหม
ครับ
Up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never
แล้วก็ไล่ไป ตรงไหนดำซอยให้มันขาวเท่ากับตำแหน่งของมันเนี่ยครับ หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าหวีเนี่ย ทีละข้างแล้วเราค่อยไปข้างนู้น นี่ที่พี่บอกเมื่อกี้เห็นไหม มันเป็นหลุมเห็นไหม มันเป็นหลุมยังไงมันก็ดำ พอเราฟันปลามาซอยช่วยให้มันกลายเป็นสีเดียวกันระหว่างช่องอ่ะ เห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นหลุมดำๆใช่ไหม ดูไม่เสถียรใช่ไหม ยกหน้าขึ้นอ่ะ ยกช้าๆ ปึ้ง ยก ไล่หวีนะนักเรียน ไล่หวีนะ อย่าอยู่กับที่นะ ทำไมถึงไม่ให้อยู่กับที่ การวางแล้วสับงับงับงับ มันจะออกเยอะมาก แล้วมันจะแหว่ง วิธีต้องการให้ smooth และเชื่อม เราต้องเดินครับ ไปพร้อมกับหวี สึบสึบเนี่ยครับ นิ้วก้อยกดหางไว้ ไปแค่นิ้วโป้ง สังเกตดูดีๆ นิ้วโป้งพี่อยู่แค่นี้นะ ไม่เคยเข้าไปได้ ก็เข้าแค่ปลายๆ ไล่นะ ไปฝึกไว้นะ เอาหัวหุ่นจับแล้วฝึกซอยไว้นะ ปึ้ง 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 เห็นไหม เป็นสีเดียวกันยัง ดูข้างนี้ที่ยังไม่ได้เก็บ เห็นไหม
I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Ooh. Now, baby, just go ghost. Ooh. Reconnect.